ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม เดี๋ยวเราจะไปส่องแมว ว่า เขาทำอะไรกันบ้าง ติ๊งตอง อันนี้เฮียโชค เฮียโชคใส่เสื้อเขียว เสื้อประจำตำแหน่ง อากาศก็ยังหนาวอยู่ ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นเฮียหมาน ใส่เสื้อแดง พากันหลับ อุ้ย เฮียรวยไปไหนนะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้า เป็นที่ที่เฮียเฮงชอบมาอยู่มากๆเลย เดี๋ยวเราเปิดตู้กันดู <laughs> มีเฮียปัง เฮียปัง บนตัวเฮียปังก็จะเป็นเฮียรวย โอ้ นอนอุ่นเลยนะ โอ้ เห็นเสื้อฟ้าๆนั่นน่ะ มันก็จะเป็นเฮียเฮง โอ้ย เก็บ ภาพน่ารักน่ารักของบรรดาห้าเฮีย มาฝากกัน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกคนครับ บ๊ายบาย ลูก ลูกอะไรนี่กลมๆเนี่ยฮะ มันเขี้ยวจริงๆเลยโชคโชค